สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังคึกคักมาก ๆ เลยค่ะ วงการหมอลำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสปอตไลท์วันนี้จะส่องไปที่เหล่านางเอกหมอลำค่ะ
ครับผม ตำแหน่งนี้สำคัญมากนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนแม่เหล็กเลย ดึงดูดคนดู เป็นหน้าเป็นตา เป็นดาวเด่นของคณะเลยนะ
ครับ เป็นสีสันหลักเลยก็ว่าได้
ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายท่านมาก ๆ ที่แบบโดดเด่น มีแฟนคลับเยอะแยะเลย เราจะมาดูกันค่ะว่าใครกันบ้างที่กำลังเฉิดฉายอยู่แถวหน้า ตามข้อมูลที่เรามีนะคะ โอเค เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน คือข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยรวบรวมมาจากหลายแหล่งเลยค่ะ
ครับ หลายที่มาเลย
ใช่ค่ะ ทั้งบทความข่าวหรือความเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียยอดวิวเพลง หรือแม้แต่แบบความถี่ในการแสดงอะไรพวกนี้
ครับผม
ซึ่งแต่ละแหล่งเนี่ยก็อาจจะให้ภาพต่างกันไปนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเกณฑ์วัดความนิยมมันก็หลากหลายมาก
ใช่ครับ บางทีก็ดูที่กระแสไวรัล
ใช่ บางทีก็มองว่าใครแสดงบ่อย ใครได้รางวัลอะไรแบบนั้น
ครับ ดังนั้นรายชื่อที่เราจะคุยกันก็เหมือนเป็นภาพรวมๆเนาะจากข้อมูลหลายๆ มุมในช่วงที่ผ่านมา
ถูกต้องค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือไอ้ความหลากหลายของเกณฑ์ที่คุณว่ามานี่แหละครับ มันทำให้เห็นเลยว่าความสำเร็จหรือความดังของนางเอกหมอลำยุคนี้เนี่ย มันไม่ได้วัดแค่ยอดขายเทปเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ
อ๋อ ใช่ใช่ไม่เหมือนเดิมแล้ว
ครับ แต่มันวัดกันที่แบบ engagement บนโลกออนไลน์ การสร้างกระแสสร้างบัส
อือหือ การมีส่วนร่วมของแฟนคลับ
ใช่ครับ การขายบัตรคอนเสิร์ต หรือแม้แต่การเป็นพรีเซนเตอร์สินค้า มันซับซ้อนขึ้นเยอะ
โหจริงด้วยค่ะ มันสะท้อนว่าวงการนี้ปรับตัวตลอดเวลาเลยนะ แบบไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวจริง
ครับผม ไม่ตายตัวเลย
ๆ งั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมาทำความรู้จักทำความเข้าใจกันค่ะว่าใครคือนางเอกหมอลำที่กำลังฮอตกำลังเป็นที่จับตามองมีอิทธิพลในวงการตอนนี้ โดยดูจากข้อมูลที่เรามีนี่แหละค่ะ ลองมาดูกันว่าแต่ละท่านมีจุดเด่นมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มกันที่ท่านแรกเลยนะคะ คนนี้ต้องบอกว่ายืนหยัดในวงการมานานมาก แล้วก็ยังเป็นชื่อที่ทุกคนนึกถึงเสมอ
ครับผม
นั่นก็คือแพรวพราวแสงทองค่ะ
อ๋อแน่นอนครับชื่อนี้
อยู่ในวงการมานานแต่ก็ยังรักษาความนิยมได้แบบน่าทึ่งมาก มีผลงานมีกระแสให้พูดถึงตลอดเลยจริง
ครับ กรณีคุณแพรวๆนี่น่าสนใจมากนะครับ การยืนระยะได้นานขนาดนี้ ในวงการที่แบบแข่งขันสูงมากเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ปัจจัยสำคัญที่เห็นชัดๆ จากข้อมูลหลาย ๆ ที่เลย ก็คือความสามารถในการปรับตัว
ๆ อ๋อ การปรับตัว
ครับ หลายแหล่งบอกว่าเขาไม่ได้ยึดติดกับแนวเดิมๆตลอดไงครับ มีการเอาดนตรีสมัยใหม่ หรือวิธีนำเสนอใหม่ๆ เข้ามาผสมกับหมอลำตลอด
ทำให้มันสดใหม่
ใช่ครับ แล้วก็ เรื่องการบริหารจัดการตัวเอง จัดการคณะอันนี้ก็เป็นจุดแข็งนะ การใช้โซเชียลมีเดียโดยเฉพาะ Facebook Live สื่อสารกับแฟนคลับตลอด
ทำให้แฟนคลับรู้สึกผูกพัน
ครับผม มันแน่นแฟนขึ้น แล้วก็แน่นอนพื้นฐานการร้อง การแสดงบนเวทีก็ยังมาตรฐานสูงอยู่ มันคือส่วนผสมที่ลงตัวที่ทำให้เขายังเป็นเบอร์ต้นๆได้ครับ
น่าสนใจมากค่ะ และเหมือนบางแหล่งข้อมูลก็เสริมด้วยนะคะ ว่าเขามีความสามารถเชิงธุรกิจด้วยไม่ใช่แค่ศิลปินอย่างเดียว
อ๋อใช่ครับใช่ครับ เรื่องนี้ก็มีพูดถึงเยอะ
สร้างแบรนด์ตัวเอง บริหารคณะตัวเองควบคู่กันไปเลย ตรงนี้ก็เป็นอีกมิติที่ทำให้เขายืนหยัดอยู่ได้นานนะคะ
ถูกต้องครับ เป็นมากกว่าศิลปินแล้ว
เอาละค่ะ จากดาวค้างฟ้ามากประสบการณ์ ทีนี้เราลองเปลี่ยนมุมมาดูดาวรุ่งที่แบบพุ่งแรงสุดๆกันบ้าง ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจมาก คนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยในรอบปีที่ผ่านมาก็คืออุงอิงเพชรบ้านแพงค่ะ
โอ้โห คนนี้ต้องพูดถึงครับ
สาวน้อยอายุแค่ 17 เอง แต่แจ้งเกิดเปรี้ยงปรางสร้างปรากฏการณ์ให้วงการหมอลำจริง ๆ
คำว่าปรากฏการณ์นี่ไม่เกินจริงเลยครับสำหรับอุ๋งอิง
ทำไมถึงเป็นปรากฏการณ์คะ ช่วยขยายความหน่อย
ครับ อย่างแรกเลยคือ ความเร็วในการแจ้งเกิด คือข้อมูลชี้ว่าเพลงแรก ๆ ของน้องเขาเนี่ย ยอดวิวหลายสิบล้านในไม่กี่สัปดาห์เอง
โห เร็วมาก
เร็วมากครับ ในวงการหมอลำนี่ถือว่าเร็วมากๆ อย่างที่สองคือฐานแฟนคลับใหม่ครับ
ดึงคนรุ่นใหม่ได้
ใช่ครับ แหล่งข่าวหลายที่วิเคราะห์ตรงกันเลยว่า เขาดึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ หรือคนที่ไม่เคยฟังหมอลำมาก่อน ให้หันมาสนใจได้เลย
โอ้ อันนี้สุดยอดเลยนะ ขยายฐานให้วงการ
ครับ ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนัก และอย่างที่ 3 คือสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ ทั้งน้ำเสียงที่มีความดิบๆ จริงใจเข้าถึงอารมณ์เพลง บวกกับลีลาบนเวทีที่มันผสมความอ่อนน้อมแบบเด็กสาว กับ inner ศิลปินเข้าไปด้วย มันสดใหม่ มันแตกต่างชัดเจนครับ
แล้วความสำเร็จที่เร็วขนาดนี้ มันมาจากตัวน้องเขาเองล้วนๆเลย หรือว่าการที่เขาอยู่คณะใหญ่อย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพง มันมีส่วนช่วยเยอะไหมคะ ในมุมมองจากข้อมูลที่เรามี
นั่นประเด็นสำคัญเลยครับ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้เข้ากับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น ต้องบอกว่าสำคัญทั้งคู่เลย
อ๋อ ทั้งสองส่วน
ครับ ตัวศิลปินเองต้องมีของก่อนมีศักยภาพ แต่ขณะเดียวกันการอยู่ในคณะหมอลำที่มีระบบดี มีฐานแฟนคลับเดิมอยู่แล้ว มีกลยุทธ์โปรโมทแข็งแกร่งอย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ก็เหมือนเป็นจรวดส่งให้เลยครับ พุ่งได้เร็วขึ้น ไกลขึ้น มาทำงานร่วมกันครับ พรสวรรค์บวกกับระบบสนับสนุน
เข้าใจเลยค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ข้อมูลที่เรามีก็ไม่ได้มีแค่อุ๋งอิงคนเดียวนะคะ ที่เด่นๆนะคะ
ครับผม ยังมีอีก
ยังมีอ่อมแอม เพชรบ้านแพงที่ก็ได้รับความนิยมสูงเหมือนกัน การมีนางเอกเด่นสองคนในคณะเดียวแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
อันนี้น่าสนใจนะครับ การมีทั้งอุ๋งอิงและอ่อนแอมในคณะเดียว อาจจะสะท้อน กลยุทธ์ของคณะที่อยากสร้างความหลากหลาย
อ๋อ ดึงแฟนคลับหลายกลุ่ม
ใช่ครับ อุ๋งอิงอาจจะเด่นเรื่องพลังเสียง ความสดใหม่ ส่วนข้อมูลเกี่ยวกับอ่อมแอมเนี่ย มักจะชี้ไปที่ความสามารถในการรำที่อ่อนช้อย งดงาม มีความสง่าแบบนางเอกรุ่นพี่หน่อย
อือฮึ คนละสไตล์
ครับ มีสองสไตล์ในคณะเดียว ก็เหมือนเพิ่มทางเลือกให้คนดู แล้วก็ยังโชว์ความแข็งแกร่งของคณะด้วย ว่าหาคนเก่งๆ มาพัฒนาได้เรื่อย
ชัดเจนเลยค่ะว่าคณะหมอลำมีบทบาทสำคัญจริง ๆ ทีนี้ลองขยับไปดูอีกคณะใหญ่ที่มีชื่อเสียงมานานอย่างคณะระเบียบวาทศิลป์
ๆ ครับ คณะนี้ก็ใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ ก็มีนางเอกที่โดดเด่นคือนุ่นธิดาพร ข้อมูลเกี่ยวกับเธอคนนี้มักจะเน้นไปที่อะไรเป็นพิเศษคะ
สำหรับนุ่นธิดาพรกับระเบียบวาทศิลป์ความเชื่อมโยงก็ชัดเจนครับ คือคณะระเบียบเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่อง production อลังการ การแสดงที่เน้นความยิ่งใหญ่ เรื่องราวเข้มข้น
ใช่ใช่เวทีเขาอลังการมาก
ครับ ข้อมูลหลายที่บอกว่านุ่นธิดาพรเนี่ยมีน้ำเสียงที่ชงพลัง เหมาะกับเพลงหรือลำเรื่องที่ดราม่าดราม่าซึ่งมันเข้ากับสไตล์คณะพอดี
อ๋อ ลงตัวเลย
ครับ การที่เขาเป็นนางเอกประจำคณะใหญ่ มีฐานแฟนคลับแน่นอยู่แล้ว มันก็ส่งเสริมกันทำให้เป็นที่รู้จัก ได้รับการยอมรับควบคู่ไปกับความสามารถส่วนตัวเขาเองด้วยครับ
นอกเหนือจากนางเอกที่อยู่ในสังกัดคณะใหญ่ ๆ ที่เราคุยกันไปแล้วนะคะ ข้อมูลต่างๆ ก็ยังชี้ไปที่นางเอกอีกหลายท่านเลย ที่มีความโดดเด่นในแบบตัวเอง แล้วก็มีฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งมาก
ครับผม มีอีกหลายคนเลย
ๆ อย่างเช่น แอนอรดี คนนี้ต้องบอกว่าฐานแฟนคลับเขาเหนียวแน่นจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ กรณีแอนอรดีนี่เป็นตัวอย่างของศิลปินที่สร้างฐานแฟนคลับได้แข็งแกร่ง ผูกพันสูงมาก
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะ มีข้อมูลชี้ไปทางไหนบ้าง
ข้อมูลมักจะพูดถึงกลุ่มแฟนคลับที่แบบทุ่มเทมาก สนับสนุนเต็มที่ทุกกิจกรรมเลย ไม่ว่าคอนเสิร์ตหรืองานอื่นๆ ปัจจัยอาจจะเป็นเพราะสไตล์การแสดงที่เข้าถึงง่าย บุคลิกเป็นกันเอง หรือการสื่อสารผ่านโซเชียลสม่ำเสมอ
อืการสื่อสารสำคัญเนาะ
ครับ และก็มีบางข้อมูลบอกว่าเขาผสมผสานหมอลำกับลูกทุ่งได้ดีด้วย ก็เลยเข้าถึงคนฟังได้กว้างขึ้นไปอีก
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องความสามารถที่หลากหลายล่ะคะ มีอีกท่านที่มักถูกพูดถึงในแง่นี้คือใหม่พัชรี
อ๋อ ครับใหม่พัชรี
ข้อมูลที่เรามีเกี่ยวกับเธอเป็นยังไงบ้างคะ
ใหม่พัชรีนี่ใหม่จะได้รับการยอมรับเรื่องความสามารถรอบด้านจริง ๆ ครับ หลายแหล่งบอกว่าเขาทำได้ดีทั้งร้องหมอลำจังหวะเร็วๆ สนุกๆ ที่เรียกลำซิ่งนะครับ
อ๋อ ลำซิ่ง
แล้วก็ร้องเพลงช้าๆ ซึ้งๆ ก็ทำได้ดี นอกจากนั้นยังมีข้อมูลพูดถึงความสามารถด้านการแสดงในพวกละครเพลงหรือลำเรื่องต่อกลอน
โห ต้องใช้ทักษะเยอะเลยนะนั่น
ใช่ครับ ทั้งร้อง รำ แสดง ความเก่งหลายด้านนี่แหละครับ ที่ทำให้เขามีงานตลอด เป็นที่ต้องการของตลาด
ดูเหมือนว่าความสามารถรอบด้านนี่เป็นใบเบิกทางสำคัญเลยนะคะ แล้วสำหรับก้อยชาลีนีล่ะคะ ข้อมูลมักจะเน้นย้ำเรื่องไหนเป็นพิเศษ
สำหรับก้อยชาลินี ข้อมูลมักจะชี้ไปที่ความโดดเด่นเรื่องการฟ้อนรำครับ
การรำเหรอคะ
ครับ หลายแหล่งชมว่าลีลาท่ารำเขาอ่อนช้อย งดงาม ถูกต้องตามแบบแผน ถือเป็นอีกคนที่รักษาศิลปะการแสดงแบบดั้งเดิมไว้
อืม ก็น่าชื่นชมนะคะ
ครับ นอกจากรำแล้ว แน่นอนว่าร้องกับแสดงโดยรวมก็ดีนะครับ แต่ภาพจำที่ชัดๆ มักจะเป็นเรื่องความงามของการรำ ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่า ในยุคที่อะไรเปลี่ยนเร็ว คนดูจำนวนมากก็ยังชอบ ยังให้ค่ากับศิลปินที่รักษาแก่นแท้ศิลปะหมอลำไว้อยู่
น่าสนใจค่ะ แต่ละท่านก็มีจุดแข็งที่ต่างกันไปจริง ๆ ทีนี้มาดูกลุ่มที่อาจจะเรียกว่าเป็นคลื่นลูกใหม่ หรือกำลังมาแรงในช่วงหลังๆกันบ้าง
ครับ กลุ่มใหม่ๆ ก็มีน่าสนใจเยอะ
อย่างเช่น แพรวธิดาเสียงวิหก จากคณะหมอลำเสียงวิหก คณะนี้ก็เป็นอีกคณะที่กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เลย
ใช่ครับ คณะเสียงวิหก ถือเป็นคณะรุ่นใหม่ที่น่าจับตา มีแนวทางดนตรีการแสดงที่ค่อนข้างทันสมัยนะ มีการผสม sound ใหม่ๆ เข้าไปในหมอลำเยอะ
อือฮึ
ข้อมูลเกี่ยวกับแพรวธิดาเสียงวิหก มักจะพูดถึงการที่เขาเป็นเหมือนเสียงหลักของคณะ ที่ถ่ายทอดเพลงสไตล์ใหม่ๆ พวกนี้ได้ดี
อ๋อ เหมือนเขากับคณะส่งเสริมกัน
ใช่ครับ การเติบโตของคณะกับความโดดเด่นของแพรวธิดามันดูไปด้วยกัน คณะกำลังสร้างตัวตนก็ต้องการนางเอกที่มีเสน่ห์ เสียงเป็นเอกลักษณ์มาเป็นจุดขาย ซึ่งแพรวธิดาก็ตอบโจทย์ตรงนั้น
แล้วบิวจิตตชิริยาล่ะคะ เห็นว่ามีกระแสพูดถึงเยอะมากในช่วงนี้ ข้อมูลเกี่ยวกับเธอชี้ไปที่อะไรบ้างคะ
บิวจิตตศิริยาเป็นอีกคนที่ข้อมูลระบุว่ากระแสความนิยมสูงครับ มีการพูดถึงบนโซเชียลบ่อยๆ ปัจจัยที่พูดถึงก็อาจจะรวมถึงรูปลักษณ์ที่โดดเด่น สไตล์การแต่งตัวทันสมัย ดึงดูดสายตา
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนต้องมีความสามารถร้องแสดงเป็นพื้นฐานด้วย ข้อมูลบางส่วนก็ชี้ว่าเขาสร้าง engagement กับแฟนคลับออนไลน์ได้ดี
อ๋อ เก่งทั้งหน้าเวทีหลังเวทีเลยนะยุคนี้
ใช่ครับสำคัญมาก มันสะท้อนว่านางเอกหมอลำยุคใหม่ ต้องเก่งทั้งบนเวทีและนอกเวที โดยเฉพาะบนโซเชียลนี่แหละครับ
ค่ะ และอีกท่านที่ข้อมูลบอกว่ามีความโดดเด่นเฉพาะตัวมาก ๆ คือบาสปฐมนันท์จุดเด่นของเธอคืออะไรคะ
สำหรับบาสปฐมนันท์ข้อมูลมักจะเน้นไปที่น้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ครับ
น้ำเสียงเหรอคะ เป็นยังไง
หลายแหล่งชมว่าเขามีโทนเสียงที่ทรงพลัง กังวาน และก็มีสำเนียงการเอื้อนที่ไม่เหมือนใครทำให้เสียงเขาเป็นที่จดจำง่าย
อ๋อ มีเอกลักษณ์
ครับ นอกจากเสียงก็มีข้อมูลพูดถึงลีลาการแสดงบนเวที ที่มีพลัง ดึงดูดสายตา ถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้ดี การมีเอกลักษณ์ชัดเจนแบบนี้ทำให้เขาสร้างพื้นที่ของตัวเองในวงการได้ครับ แม้จะแข่งกันสูงก็ตาม
โห ฟังดูแล้วแต่ละท่านนี่มีเรื่องราว มีจุดเด่นที่น่าสนใจต่างกันไปจริง ๆ นะคะ
ครับผม หลากหลายมาก
ตั้งแต่คนที่อยู่มานานมากๆ ดาวรุ่งที่สร้างปรากฏการณ์ศิลปินในคณะใหญ่ ไปจนถึงคนที่มีความสามารถเฉพาะทางหรือสร้างฐานแฟนคลับเองได้แบบน่าทึ่งมาก ซึ่งอย่างที่เราย้ำไปตอนต้นนะคะว่า รายชื่อข้อมูลเหล่านี้ก็เป็นการรวบรวมจากหลายแหล่งในช่วงเวลาหนึ่ง
ครับผม
วงการหมอลำมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ความนิยมกระแสอาจจะเปลี่ยนไปได้เสมอ
ถูกต้องครับ นั่นคือธรรมชาติของวงการบันเทิง โดยเฉพาะหมอลำที่แบบสีสันเยอะ ความเคลื่อนไหวเยอะ มีศิลปินหน้าใหม่เก่งๆ เกิดขึ้นตลอด มีการแข่งขัน พัฒนาตัวเองสร้างงานใหม่ๆออกมา
ค่ะ
ซึ่งจริงๆ มันเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ มันบอกว่าวงการนี้ยังมีชีวิตชีวา ยังพร้อมปรับตัวไปตามยุคสมัย
เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยนะคะ
ครับ ทำให้แฟนๆ ยังติดตามยังสนับสนุนกันอยู่เรื่อยๆ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง การที่เราได้มาสำรวจเรื่องราวของนางเอกหมอลำแถวหน้าวันนี้เนี่ย ก็ทำให้เห็นภาพชัดนะคะว่า วงการนี้หลากหลายมากจริง ๆ ไม่มีสูตรสำเร็จเดียวเลยในการเป็นดาวเด่น มีทั้งคนที่สั่งสมบารมีมานานด้วยฝีมือประสบการณ์
ครับ
แล้วก็มีคลื่นลูกใหม่ ที่ใช้ความสดใหม่ ใช้พลังโซเชียลโปเป็นใบเบิกทาง ทุกเส้นทางก็น่าสนใจหมดเลย มีส่วนช่วยขับเคลื่อนวงการหมอลำให้ก้าวต่อไป
เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า ไอ้ความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของกระแสความนิยมในวงการหมอลำยุคดิจิตอลเนี่ย มันกำลังสะท้อนอะไรครับ มันสะท้อนรสนิยมคนดูที่เปลี่ยนไป หรือสะท้อนกลยุทธ์ที่ซับซ้อนขึ้นของคณะหมอลำในการปั้นในการโปรโมทศิลปิน
อาจจะทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ
กันเหล่านี้ และสุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ต่อยอดจากที่เราคุยกันวันนี้ แต่ยังไม่มีคำตอบชัดๆ ในข้อมูลนะครับ ในยุคที่กระแสทั้งบนโลกออนไลน์ทั้งหน้าเวทีหมอลำ มันดูเหมือนจะมาเร็วไปเร็วมากเนี่ย อะไรคือแก่นแท้ที่จะทำให้นางเอกหมอลำคนหนึ่ง สามารถครองใจแฟนๆ ได้อย่างยั่งยืนยาวนานจริง ๆ ไม่ใช่แค่กระแสชั่วข้ามคืน
คำถามน่าคิดมากค่ะ
ครับ อะไรคือสิ่งที่ทำให้แฟน ๆ รู้สึกผูกพัน พร้อมจะสนับสนุนศิลปินคนนั้นต่อไปเรื่อย ๆ นี่เป็นคำถามที่น่าติดตามนะครับ แล้วก็อาจจะต้องหาคำตอบกันต่อไป ในพลวัตของวงการหมอลำนี่แหละครับ